แบบ ไม่ได้ปิดเว้ยพี่ คนแรก ไม่เหี้ยคนแรกเหี้ยอะไรวะ คนแรก
พี่กิตปิดไมค์ทำไม
ฮัลโหลน้องชาย
ฮัลโหลปิดไมค์ทำไม
ไม่รู้กับเขาไม่รู้กับเขา พูดเป็นภาษาลาวแล้วไม่ไม่ตื่น มวยหลับแล้วบ่
ฮะ
สบายดีอ้ายตายแล้วบ่อ้าย
พี่กำลังอันนี้เฉยๆพี่จะด
กิต
ู ไอ้นี่ว่า
อ้ายเอ้ย อ้าย
มันค้างหรือเปล่า เพราะว่า มีปัญหากับ stream ตัวเองนิดหน่อย
พี่กิตปิดไลฟ์ทำไมไม่เกี่ยวดิ
ไลฟ์มันผิด แล้วก็มันมีปัญหากับ
ไม่ปิด
อ้ายอยู่
ไลฟ์ตัวเอง
เลย
ไหมอ้าย
นิดหน่อย
หนู
อ้าย
พี่ก็เลย
บอกให้
อ้าย
เดี๋ยวลองไลฟ์ดูก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ
อ่านอ่านดีกว่า
อ้าย อ้ายอ้าย
หูบอหูบอ
ได้ยินไหมน้องชาย
อยู่บ่อ้ายอยู่บ่อยู่บ่อยู่หรือบ่อยู่
ไม่ได้ยินพี่จริงดิ
พี่กิตไปไหนมาตั้งนานเนี่ยผมทักไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้ว
โอ้โห
เก
ไปพี่
เกก็มาว่ะ
อ้ายอ้ายไปรับแฟนมาอ้ายก็หายเลยเนาะ
ใครอะไรก็เกระวังให้ดีนะครับ ใครที่ชอบเก โดนเกจริงๆนะบอกแค่นั้นแหละ พี่จะแบบพี่ดูสอ๋อดู
อ้ายไปรับแฟนอ้ายก็หายไปเลยเนาะอ้ายก็
พี่เลี้ยงชอบเกย์
พี่เพิ่งทำอะไรเสร็จเองน้องชายแป๊บนึงนะ ปิดอันนี้ ปิด แบบ เช็ค stream ตัวเองก่อน
เอ้ยไลน์บล็อกฟุตซะด้วย
พี่อยากรู้ว่ามันมันมีปัญหาแบบเพราะว่า ปรับนู่นปรับนี่แล้วแบบตอนแรกพี่จะไม่ไลฟ์แล้วพี่ทะเลาะกับ stream ตัวเอง
อุ้ยเกลือเยอะมากเอ้ยบิ๊กบิ๊กโก้
ว่า
พี่
ผมเกลืออีกแล้วเนี่ยมันจะการันตีผม
ก็โก้ไงโก้
แล้วเนี่ย
โก้ไงโกโก้เอง
แม่งเ
จากการัน
ไม่ได้
หลือเหลือสี่สิบ
ตีตัวอะไรเหี้ยแม่ง
ไม่มีของอีโวโนบาระเลยเหรอวะ
อ๋อเออ
ใครคืออีโวโนบาระ
เดี๋ยว
มันคือตัวอะไร
เกลียด
ปกตินะ ก็มันก็ไม่มีอะไร
มอกาใส่หนา หนาเนี่ยโก
ใช่ไหม
โอ้ยไม่มี โอ้ยฮะทะเลาะกับ
ทุกคนได้ยินเสียงพี่แบบปกติใช่ไหมครับ
ไม่อยาก ได้ครับได้ยินครับอยู่ในไลฟ์ก็ได้ยินครับ
โอเค ในไลฟ์ปกติทุกอย่างปกติ
นี่นะอยู่นี่นะ
โอเค ซันโวเป็นเกย์ พี่เลส
อ้าว
รักนะ จุ๊บมั่ว อ้าว
เฉยอะ
อีกที อีกทีแบบ วันนี้ขออีกทีแบบพี่เลสรักนะ
ใคร พูดว่าขอให้เป็นเกย์นะไอ้เหี้ย
เออ พี่เลสรักนะ จุ๊บมั่ว
มอ กาใส่หนามอกาใส่หนาที่ปงลัง ผมจะเป็นมิสเตอร์บีด สองวัน
มิสเตอร์บีคือใครอ๋อ
มิสเตอร์ตู
คนนั้นเหรอ
รู้จักมิสเตอร์บีดเปล่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก เขาเป็นใคร โอ้ย my god ชิบหายเราโดนต่อย เย้
รู้จักแต่
พี่กิต
ตายละ
มิสเตอร์ตู
รู้จักสกิบิดี้
โอ้ ผมจะฟาร์มด้วย
มิสเตอร์บีดเปล่า
no ฟาร์มไม่ได้ แย่งกัน โอ้ จะตาย พอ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  มันแย่งกันว่ะ
หรอ
พี่เลสรักนะจุ๊บมั่ว
มาวันนี้ผมจะมาเล่น พี วี พี นะ คอมดูมันจะเล่นยากแค่ไหน
พี วี พี อะไรอ่ะ
มอกาเสนามอกาเสนาญี่ปุ่นล่าง
พี วี พีอะไรเหรอ
โอ้ยพี่กิต ไอ้เหี้ยเป็นอะไรพี่ไม่ได้ยินอะไรพี่
ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ใครพูดมากเป็นเกย์
เออ ใครขยับเป็นเกย์แค่นั้นแหละ เดี๋ยวได้รู้
อามาตัดแต่อายอามาตัดแต่อายจะมองเห็นเฮ้ยพี่กิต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 ติดติดติดตัดตัดตัดติดติด
ครับ เสียงหายเหรอ
พี่ อยู่ไหมพี่
พี่กิตไปรับแฟนอยู่
พี่ ยังหายอยู่พี่ให้หายให้หายมามาพี่
เอ้ยทำไมในดิสเสียงหาย
พี่กิตไปรับแฟนอยู่เนี่ยพี่กิตไม่อยู่
แต่ใน ไลฟ์เสียงมีเอาละ ช่วยด้วย
อยู่อยู่ อันไลไลไลมีพี่
รู้ว่าพี่กิตเป็นเกย์
ดิสไม่มีพี่
เออ ไปใหญ่แล้วนะ
ไม่จ้าง
ไอ้เหี้ย พี่หายไปไหนมาพี่ ไอ้เหี้ยไปรับแฟนแล้วก็หายเลยพี่
ใช่ครับ ความลับของพี่คือพี่ไปรับแฟน
เอาไว้คุณโดนลุมช่วยด้วยพี่โก้พี่โก้ เข้าเข้านี่ด่วนเข้านี่ด่วน
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยแล้วกำลังช่วยอยู่
ข้อไหนวะ
โก้พี่โก้เข้าพีซีด่วนพี่โก้พี่โก้เข้าพีซีด่วน
มันมีอะไรอีกแล้ววะ
เอ้ย มีมซีมีอาวุธมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้พี่เห็นเขามีอันนี้มาด้วย
เดี๋ยวพี่
เขาบอกให้กดอะไรนี่แหละหนึ่งหมื่นครั้งหรือไงนี่แหละจะได้อาวุธ
โอเคพี่มันมันมีนานแล้วพี่
โอ้
หนึ่งหมื่นหรือว่าอะไรอะหนึ่งหมื่นอะมันบอกให้ไปกดตรงมันไม่ใช่ป๊อปแคทตรงที่เราไปกดอะน้องชาย
หนึ่งหมื่นพี่
ที่มันบอกมันบอกว่าอยู่ตรงสังเวียน พี วี พี อะ พี วี พี อะ
โอ้โหคนละอันแล้วพี่
แต่ที่เราไปกดมันไม่ใช่อ่ะ
ฮะมีเหรอ
เออมันมันโพสต์ลงในโอ้ my god โอเค มาโพสต์ลงในกลุ่มมาโพสต์ลงในกลุ่มพี่เห็นอยู่ครับ
เออไปดูแป๊บ
ลองลองลองเดินไปดูลองเดินไปดู
เดี๋ยวไปดูพี่ไม่มีจริงนี่อ่ะ
ไม่หนีไม่หนี
คนนั้นเป็นจริง
เออใครโกหกวะ ใครโกหกหันดากมานี่ ยอมมอบแต่โดยดี
เออเออใจเย็น
อย่าให้พี่ต้องไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินตองด่า
แมน ยอมรับดีๆหรือจะยอมรับด้วยเกย์
ไอ้เหี้ยกีซะด้วย
ไหม
โอ้ลำบากอ่ะ
เอาโดน
อ๋อลืมเลยพี่ต้องไป
เอาเอา
ไอ้เหี้ย
เอาผลพระมาก่อน
อย่าง ไอ้เจ้า
แม่งแม่งน้องกู
ไอ้ไก่
แปดโดนโดนเข้าหัวแปดแสนค่าไอ้เหี้ย
พี่ไม่วิ่งหนีผมไอ้เจ้านี่ยังแม่งไก่ที่หมายอ่ะ
จริงๆครับจริงไม่โม้ แล้วผลพระมันต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะแปลงร่างได้เนี่ย
โอ้ยพี่เวลหนึ่งพี่
เวลหนึ่งก็แปลงร่างเดี๋ยวเอ้ยพอแล้วฟันทำไม อย่า
โอ้โปเหี้ยแม่งตีไม่ตายอะไรวะไม่หนุกเลยว่ะ
เวลหนึ่งก็แปลงร่างได้เลยเหรอ
เสือกแม่งตีไม่ตายซะด้วย
ถ้าพี่แปลงร่างแล้วแบบว่า
สกิลไม่โดนไอ้เหี้ย
พี่จะตีได้กว้างขึ้นใช่ไหมผลพระ
เหมือนกันพี่
แล้วแล้วพี่มีพระเลยเหรอ
ไม่ถามไว้มีมีมีพี่มีวิธี พี่รู้แล้วพี่ไปหาที่ไหนแต่ว่า
เฮ้ยอะถูก
ถ้ากินแล้วมันจะดีใช่ไหมเพราะว่า มันจะโจมตีกว้างขึ้นใช่ไหม
ดีพี่
โอเค
ดีพี่ดีเออดีพี่
ได้
ไก่กูไก่
เจพี่
เดี๋ยวเวลาไม่นานหรอก ขอไปขอไปไล่หาก่อน
เจพี่
ผมอ่ะไอ้นี่ไม่โคตรอ่อน
เจ
ไปไล่หาก่อน ไปบิดเด็กๆก่อนเดี๋ยวมา
มาตาตาอามาตาตาอามาแสงมาเกิน
ขอเวลาแป๊บนึงครับ
หมดเกินเกินจะได้มาเกินแล้วตอกสดสดโต
ไปบิดผลพระเด็ก
ตอกสดสดสด
ๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเด้อ
ร้องเพลงพี่ร้องเพลงพี่ร้องเพลงพี่
ตอกสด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 
ร้องเพลงพี่เป็นภาษาลาวพี่
ตอกสดสด
มึงเล่นบนฟ้าทำไมแล้วมึงเล่นบนพื้นไม่เป็นหรือไง
จริงครับอ้าวพี่ผมเพิ่งมาไม่เป็นไรครับพี่ก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ยังหัวเราะ เพราะว่าเขาไป
จบไลฟ์จบไลฟ์พอดีแล้วครับหยอก
พี่ทำ
ไป
หยอกหยอก
กติกาไม่เล่นแต่บนฟ้าไอ้สัส
เออแน่จริงลงมา เอากันข้างล่างดิใช่ไหม
ต่อยกับกูมาสัตว์
เออ
หันดากมาหันดากมา
เออพูดงี้หันดากมาเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเอาเลย พูดมาแบบนี้ไอ้เหี้ย
ใช่
skill ไม่โดนไอ้เหี้ยตาเหลว
พวกนี้หันดากมาเลยดีกว่าครับ
ไอ้เหี้ยไม่น่าปรับ ดี พี ไอ เลยวะพี่ไอ้เหี้ยไม่ skill มั่วเลย เหล็กจักหรือวะ
จริงครับ
ไอ้เหี้ย ลาวๆไทยๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรลาวๆไทยๆเอาเลยเอาเลยเอามันเอามันเอาสวยมันเอามันสวย
แป๊บแป๊บ
แม่งล้าซะด้วย
แปดแสนได้แค่นี้เหรอวะจอก
ใจเย็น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 
เอออีเหี้ยไม่รู้มัน ไม่ไม่รู้มันก็ไม่ตาย
ใจเย็นครับใจเย็น
เอาออกเลยไอ้เหี้ยแปดแสนกู
โอ้ไก่ไก่เอ้ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นครับ ขอเวลาแป๊บนึง
ร้อนร้อนแม่งข้าวผมมาทำได้
ไล่บิดผลพาก่อน
เฮ้ยพี่พี่
พี่ก็เกิน
ผมเรียนวันศุกร์เสร็จนอนไหนก็ได้แต่ห้ามเกินเที่ยงคืน ฮะ
เข้าโรงเรียนเนี่ย
เฮ้ย
นอนไหนก็ได้พี่ว่านอนในบ้านดีกว่าน้องชายอย่าไปนอนไหนก็ได้เลยแม่คงไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นหรอก
โดนโดนแม่ไล่ออกจากบ้าน
<laughs> นอนไหนก็ได้นอนในบ้านก็ได้นะครับแม่คงแม่คงไม่ใจร้ายกับเราขนาด
ก็ก็หาเสียงดังเกิน ก็หาเสียงดังเกิน
เฮ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองแม่บอกอย่าให้มีครั้งที่สอง
ข้อหาหยาบคาย
ถ้ามีครั้งที่สองอ่ะ
ถ้ามี
ข้อหา
อย่าให้มีครั้งที่สามแม่บอกงี้เลย
ถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่สี่นี้ไม่ควรละ
ถ้ามีครั้งที่สี่อ่ะ
ถ้าถ้ามีครั้ง
พี่ไม่รู้อะ พี่ไม่รู้มันต้องไปไหนต่อ
<laughs>
นอนไหนก็ได้ห้ามเกินเที่ยงคืน
เจอเป้าหมาย
นอนบ้านดีกว่า
อ๋อนอนได้
เออนอนไหนก็ได้ห้ามเกินเที่ยงคืนนอนบ้านดีกว่าครับอย่าไปนอนไหนเลย
เอ้ยโทษโทษเอ้ยเฮ้ยใครเปิดวะ
สงสารอ่ะ
กูบิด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 
ไอ้เหี้ยใครเปิดมันหมันไอ้เหี้ย
กูบิดกูบิด
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเปิดกูจะตายไอ้เหี้ยแม่งบิด
กูบิด กูบิดกูบิดกูบิด กูบิดหนีกูหนี
ใช่ครับพี่พี่กำลังบิดอยู่ครับตอนนี้กำลังไล่บิด ผล
กูหนี
พาจากเด็กๆอยู่
บิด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 ตอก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 สดสด
ไม่สนิทบิดหมดถ้าไม่สลดเดี๋ยวบิดอีก
ไหนดาบใหม่
ตอกสดสด
ไม่
วะไม่เห็นมีเลยพี่กิต
ไม่ได้ไม่ได้ปิดอะไร
พี่กิตมันอยู่ไหนพี่ดาบใหม่อยู่ไหน
มันอยู่แถวแถวตรง พี วี พี อ่ะซันโวไปถึงปุ๊บใช่ไหมพอไปถึงปุ๊บซันโวก็กินผลอ่ะเขาบอกให้กินผลแดงห้าผลอ่ะ
เออเหี้ยมันกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อแล้วไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยมากไอ้เหี้ย
แต่พี่ไม่เชื่อแล้ว แดงห้าผลพี่บ้ามัน
พี่ทำไม ถึงไม่ ตอบแล้วหน้าเมื่อกี้เป็นหน้าของไลโซมาไหนนะฮะ โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณ
อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
ฮะ
ไม่ยินไม่ชัดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ
พี่พยายามไล่เรียงคำจากน้องเขาอยู่เดี๋ยวพี่ก็งงๆอยู่เหมือนกัน โอเคครับอ่านี่ไงเจอแล้วผลบุดด้า
เอา
เอาหรอเจอแล้วเหรอพี่
โอเค
พี่เจอจริงเหรอี
ม แมกมาบูด้าแล้วนี้คืออะไรครับผลสัตว์เนี่ยสีม่วงผลเสียง
พี่พี่กิดได้พี่กิดได้บุญได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ เอ้าชาโดนี่แต่ชาโดสีแดงเลยนะ
เหี้ยเดี๋ยวไปดูดู
ผลดาร์กอะ
ไปดูไลฟ์ก่อน เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยว
พี่รู้จักไหม บิดแล้วรวยสวยแล้วมึง
ไปดู
YouTube แบนเพราะเป็นคำพูดไม่เหมาะสม บิดแล้วรวยสวยแล้วมึง แป๊บนึงครับ ดูไลฟ์ก็ไม่เห็นหรอก พี่บิดอยู่ จะเห็นได้ไง
เปิดกล้องอ่ะ
ใช่พี่ปิดไงเอาเดี๋ยวทุกคนก็รู้ดิ พี่อุตส่าห์เป็นคนดี
เออ
ทุกคนก็รู้
สิบคืออะไร
เหี้ย
หมดเลยครับ
เนี่ย
ขี้โม้หรือเปล่า
ไม่โม้ไม่โม้
ขี้โม้ละขี้โม้ละ
เออนี่ขี้โม้แล้วเออไม่เชื่อแล้ว
ไม่โม้ครับน้องๆเดี๋ยวพี่ถามว่าโลกแรกมันสามารถเอาผลออกมาโยนได้ใช่ไหม
โม้ละขี้โม้ละไม่เชื่อละ
จากกระเป๋าเราอะ
เอาผัวมาชุบได้แต่ทิ้งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แหมถือว่าขี้โม้แล้วนะ ขี้โม้แล้ว
เศร้าอะ ทำไมอะทำไมโลกแรกถึงเอาผลจากกระเป๋าออกมาโยนไม่ได้อะพี่ขอเช็คในนี้เลยแล้วกัน
มันเอามาโชว์ได้
เพื่อความ
ทุบโลกพี่ทุบโลก
แต่มันทิ้งไม่ได้พี่
ได้เนี่ยพี่ยังเอาออกมาจากกระเป๋าได้เลยแล้วพี่ทิ้งได้ไหมเดี๋ยวพี่ลองกับรหัสหลักเลย
เอาออกได้แต่ทิ้งไม่ได้
ได้พี่มันทิ้งไม่ได้
ภาษายิ
ทิ้งไม่ได้เหรอโอ้ จริงปะเนี่ย
ทิ้งไม่ได้เอาออกได้แต่ทิ้งไม่ได้
เออว่ามันกินได้แต่ทิ้งไม่ได้อ่ะโอ้
จริง
my god แสดงว่าถ้าเกิดพี่จะเอาจากตัวรองมาเทรดก็แสดงว่าพี่ก็ต้อง
Yes sir.
ไปโลกสองก่อนใช่ไหม เศร้าอ่ะ สรุปแล้วก็ต้องเล่นต่อจนกว่าจะโลกสอง โลกสองเวลเจ็ดร้อยเวลเพิ่งร้อยเดียวเอง กลับไปสุ่มผลดีกว่าฮะนะ ไปครับกลับไปสุ่มผลอย่างเดิม เดี๋ยววะพี่หาเรือก่อน คิดว่าจะเออโยนออกมาได้สรุปโยนไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวไปฆ่าพี่กิต
เอา ผู้ใด บังอาจแท้นอ
เดี๋ยวฆ่ากิต
โกโก้นะ โก้ใช่ไหม
ฮะ
โกโก้ใช่ไหมคนฟันพี่เมื่อกี้
ฮะ ผมคิดอะไร
ดอกสุดท้ายที่โจมตีพี่เมื่อกี้คือใครกัน
เฮ้ย เฮ้ย
โกโก้ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ผม เฮ้ย
ยอมรับมา
มัวแล้วมัวแล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วพี่อะฆ่าผม
มันจะเป็นใครได้มันจะเป็นไปใครได้ บอกพี่มา
พี่อะฆ่าผม พี่อะฆ่าผม
อย่าน้องชาย
พี่อะฆ่าผม
พี่เวลหกสิบพี่ต่อยโก้แตกเป็นไปไม่ได้โก้ เดี๋ยว
เฮ้ย ต่อยตายนะพี่ลองไหมพี่
พี่ต่อยแรงมากโก้ยิงมัน นั่นแหละดีมาก
พี่ทำไมไม่รับไอไลน์วะพี่ พี่จะไปเกาะไหนพี่รับแอร์ไลน์ผมก่อน
พี่ไปก่อลิง
ผมไม่บอกอีกพี่ก็รับแอร์ไลน์ผมดีพาฟ้าไป
ก็พี่รับแล้วไง
อะไรวะ ลงจากเรือพี่
ก็
เป็นเฮลิคอปเตอร์เลยพี่
เอาก็ไปไหน
เข้าพี่เข้าประตูอะพี่ ว้ามาเกาะลิงเลยพี่
แป๊บนึง เข้าประตูอะ เอ้ยเย่
ใครวะ จับหนักพี่เย็ดพี่
ถูกต้องครับ
มึงตาย
พี่มีผลอะไรบ้างพี่มีแต่ผลยางครับตอนเนี้ยทั้งตัวเลยมีผลยางครับใช่
อุ้ยหวานเจี๊ยบไอ้เหี้ย เอฟ เค ซะด้วย
ทั้งตัวพี่มีแต่ผลยางน้องชาย
มันมีช้างคูแล้วกูอิจฉาเลยอะ
เอ้าตาย อะไรวะไม่หนุกเลยวะตายแล้วเหรอ หัวสัก
โอ้ยได้ผลโคตรดีสุดยอดนี่ ผลในตำนาน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูรู้เลยไอ้เหี้ย
มีใครเอาเปล่าพี่ได้ผลในตำนานผลโคตรดีมีใครกินเปล่า
แล้วพี่ใช่ว่าพี่ไม่ใช่ผม
เอาเลยพี่
ใช่ผลผลเทพมากถามโก้ดิถามโก้โก้กินเลยโก้กิน
เอาเลยพี่ พี่ เอาคนเดียวเลยพี่
พี่ให้พี่ได้ผลในตำนาน
เออเออจบนี้ก่อน
กูตีคนเดียวก็เจ็ดแสนแล้วเอาดิ
ทำไมวะ
มืออื่นทางนี้สิเพื่อนได้สาว
ทำไมกันนะทำไม
ผมผมจะไปนอนแล้วนะพี่เดี๋ยวโดนแม่ด่า
จริงปะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย วันนี้น้องชายพี่ไปเร็วจัดอะ
ไม่รุ่นโกแม่ไปรุ่นโกแม่
โอ้โห รอรอรอพี่แต่นู่น พี่พี่บอกไปรับแฟนนะพี่ รอจนถึงนี่
ใช่เหรอพี่ไปแป๊บเดียว
อืมแป๊บเดียวตรงไหน
พี่ออนไลน์
ไปแป๊บเดียวจริงๆเมื่อกี้พี่ไปประมาณ สองนาทีกลับบ้าน
โอ้โห
นาทีบ้าอะไร
โอ้โหสองนาที
พี่บ้าไม่ได้สองนาที
เฮีย
ไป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 
พี่ไปไหมพี่เฮียวาวาไปพี่เอ้ย
เอาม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 า
ไปไหนอ่ะ อืม วาร์ปเออไอ้เหี้ยวาวามาก่อนไหนดิ
ผลสายโลเกียพี่กะขนาดนี้ให้ติดลบ
อย่าพูดอย่าพูดมี
ผล
มีมีคือพี่เขาไหมมีคือพี่เดียว
สปินน่ะเหรอ เอ้ยมันกระตุกว่ะไลท์อ่ะแม่งปล่อยไลท์ตัวเองแม่งเลยเหี้ย ไม่น้องชายอ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวแล้วน้องชายพาพี่วับ
หายตัว
พาพี่วับไปไหนอ่ะ อ้าว น้องชาย
ฮะพี่อยู่ไหนอะพี่
พี่อยู่เกาะลิงอ่ะน้องชายจะพาพี่วับไปไหนนะตอนแรกที่น้องชายบอก
เอ้า อะไรวะพี่พี่ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมไปหาพี่หาหาเกาะก่อนพี่แป๊บนึง
แบบ ครับได้
เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไป อ่ะ อืมอืม
คุยกันรู้เรื่องวะเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
สมอเนสมอ ตรงนี้คง
ใครขยับเป็นเกย์
คุยกันที่รู้เรื่องก่อนดิ
ไม่ไม่คุยคุยไม่รู้เรื่องก็คุยอีกภาษา
พูดภาษาเขมรได้บ้างอะ
อันนอนเป็นอันต้นนึกมันเอินเอินอันอันอุ่น
พี่พี่กิตพูดภาษา พี่กิตพูด
ไม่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 เป็นไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น
พี่พูดได้ไม่ใช่พี่บอกผมว่าพี่เมื่อเมื่อเมื่อวานพี่บอกพี่พูดด้วยนะ
เฮ้ยพี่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 ผมผมโดนพระพี่
พี่เบอร์เบอร์ระเบอร์เนอะเบอร์เนอะเบอร์เนอะ
พี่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 ผมโดนพระพระเรียกตันฆ่าพี่
พี่พี่พี่รู้ว่าโก้ไหว
พี่ ไปแล้วจ้า
พี่มองกลางหน้า
ไปเลยจ้า
เมื่อวานพี่ยังพูดอยู่เลยภาษาเขมรอ่ะ
จอแล้วซ้ายเข็มทิศมองบนนิดเดียวเหมือน
มองบนเดียบเดียวเดียวไปทางหูดาพี่
เมียงปรับเมียงปรับ เมียง เนี่ยเมื่อเมื่อวานพี่พูดเนี่ยเมียงปลาเมียงเปอร์เมียงเปอร์เมียงปลา
จริงปะ
จริงเมื่อกี้ผมฝันนะ ฝันว่าพี่พูด
พี่กำลังหลอนอยู่กับอันนี้พี่ไปตั้งค่าอะไรไว้วะ อะไรนะอะไรใครเมี่ยงป้าเมี่ยงป้าเมี่ยงเป้ออะไรนะเมื่อกี้ เดี๋ยว
ใครเมียงปลาเมียงเปิกอะไร
ใครพูดอะไรเมื่อกี้
พี่หรือเปล่าเมียงปลาเมียงเปิก
พูดเพลงก่อนมัน
ใครพูดอะไรเมื่อกี้เมี่ยงป้าเมี่ยงเป้ออะไร
อะไรผมไม่ได้พูด
พี่เมียงปลาเมียงเปิก
ผมไม่ได้พูดนี่
พี่หรือเปล่า
เออพี่พูดเองเนาะ
ใช่เหรอน้องชาย
อืม จริง มันกี่โมงแต่หลอก
อืม
เออไหนชอบโบยคนอื่นนะ
ไม่ขี้โม้แต่ล่อ
จริง
อันนี้อะไรเนี่ย
บอกฉันหน่อยสิ หรือว่าเป็นประเพณี
สำหรับคนผู้หญิง ภาษาฮิปหิบมันน้ำมันทำตาย
มีอะไรหรือเปล่า
มันรูปกดเออจะตายอ่าขอโทษพี่ผมขอโทษ
เดี๋ยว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 
ผมจะมาเล่นกับพี่แล้วพี่
ฉันรอยจูบนั้นยังจิตจนตายจะลบรอยจูบ
ลบความหัวอะไรไม่หายจะลืมจะลืม
จะลบ
เยี่ยมมากเด็ก
ร้องเพลงพี่
ไหน พอปะล่ะร้องเพราะอ่ะ บอกฉันหน่อย
พี่ร้องเพราะไหมล่ะ
ๆอ๋อ
เป็นประเพ
เก็ตแล้ว
ณี
มันจะกลายเป็นภาพดินน้ำมันแบบนี้นี่เอง
เอออย่าหาทำ
อ๋อ แบบไหนล่ะ
เดี๋ยวนะ
แบบไหนล่ะดินน้ำมันนะพี่
จริงๆนะผมอยากแต่จริงนะผมตัดอัพ
ไม่น่าปรับ ดี พี ไอ เลยว่ะพี่
ผมตัด
แม่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 
ปุ่มปุ่มกดมันเล็กเกินพี่มันคอมโบไม่ได้พี่
อืม